จ๊ะเอ๋พี่น้อง อันนี้สภาพหลังจากเพิ่นไปไลฟ์สดร้องเพลงปอกหน่อไม้กับแม่มนเพิ่นแล้ว กลับมาเฮียนมาอาบน้ำพี่น้อง อาบน้ำแต่งตัวใส่ชุดสวยทาแป้งแล้ว อยากนอนแล้วพี่น้อง มึงดู อยากนอนแล้วเป็นแล้ว นอนซะลูกเนาะ นอนซะ พี่น้อง มึงตาคนอยากนอนนะพี่น้อง นอนซะ นอนซะ <laughs> อาบน้ำแล้วสำบายแล้วพี่น้อง อาบน้ำแล้วเพิ่นก็มีแฮงคิง เพิ่นมันก็สินอนแล้วบัดนี้ นอนซะลูก นอนซะ ปาด หน้าคนอยากนอนพี่น้อง ผู้ใหญ่บ่พี่น้อง มึงดู หนัก 13 14 โลแล้วพี่น้องเอ้ย บ่แม่น 14 โลแล้วติแม่ คือว่า 14 แล้วพี่น้องเอ้ย ผู้ใหญ่ก็อีหลีเลย มานาน้อย อยากนอนแล้วพี่น้อง มึงหน้าเพิ่นอยากนอนแล้ว อาบน้ำ ที่แรกเพิ่นสินอนเนาะเด้ แม่เพิ่นว่าอย่าพึ่ง ไปอาบน้ำซะก่อนจั่งสิมีแฮงคิง เพราะว่าคันนางนอนหลับอยู่ คันบ่ได้อาบน้ำเนี่ย คันตื่นมาดึกๆ แล้วมันสิหงุดหงิดเนาะแม่เนาะ มันเหนียวแม่พี่น้อง ถึงอยากนอนปานใดเฮาก็ต้องคุมไปอาบน้ำไปล้างคิง ก็บ่ได้เชิงอาบก็ดอกกระเดี้ยดอก ล้างคิงอะนะ
เริ่มเลยซักให้ผม
<laughs> อยากนอนก็นอนซะ บ่ต้องสีดอกตานะ
ไม่ยัง
แม่นมีมดบ่
นี่ อันนี้ผ้าห่ม
นอนข้างแรก มื้อนี้พี่น้องไปเบิ่งเด้อในคลิปสาวลาวเว้าอีสาน คลิปกินข้าว คลิปสุดท้ายอะนะ คลิปกินข้าวยามมื้อคืนนะ แม่เพิ่นเอาไก่เอาอิหยังให้ จะได้จังว่าได้ก็แม่ บ่ <laughs> บ่ เพิ่นว่า อี เพิ่นกำลังเริ่มอยากเว้าแล้ว ไปไสบัดนี้ ไปไสบัดนี้ เอาเนี่ย เห็นบ่ บ่นี่มุ่นหมดพี่น้องเอ้ย เพิ่นได้หยังมาเล่นนี่บัดนี้ เอา คือว่าสินอนแล้วว่างั้น หึ เบิ่งหน้าคนอยากนอน เบิ่งหน้าคนอยากนอน พี่น้อง เบิ่งหน้าคนอยากนอน ที่แรกคือยังอยากนอนแล้ว บาดนี้ได้อิหยังมาเล่นนี่ละบาดนี้ พี่น้องก็นอนเด้อ เอาเป็นไง เด้อ ลูกผู้ใดก็สมางามแท้เนาะ ลูกผู้ใดก็สมาตาฮักแท้เนาะ
ลิปสติกเอามาจกเล่นจนแห้งดิ
ความสุขของเพิ่น ใส่ชุดสวยมาโชว์ก่อนนอน
สวยอะไร
สวย
เก่าขึ้นเติม แม่ไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าให้โดนแล้ว
สินอนน่ะก็ลาลุงป้าซะเร็ว วันนี้เอา 3 นาทีพอ ลาไปก่อนเด้อจ้า อย่าลืมน้องแน่แน่แน่ อย่า อย่า อ่ะพี่น้อง ก่อนไม่คลิปหน้า ฮักกันแพงกัน อย่าลืมกดติดตาม ซับสไครบ์ ไลค์ แชร์น้องมานาแน่เด้อจ้า ฮักกันแพงกัน อย่าลืมติดตามน้องมานาเด้อจ้า สวัสดีจ้า ฝันหลับฝันดีจ้าลุงป้า